ครับสวัสดีครับผมวันนี้อาจารย์มาตีวัดพระบาทสี่รอยนะครับผม ครับ ก่อนขึ้นมานี่ตางก็อ่า จะแคบนิดนึงก็ต้องขับรถแบบว่าระมัดระวังพอนะครับตอนขึ้นมาตะกี้ฝนยังมามีนะครับขึ้นมาจอดรถปุ๊บ ฝนตกลงมาเลยนะครับก็เป็นหน้าตี ครับร่มรื่นชุ่มชื่นเนี่ยก็บะ เป็นที่อัศจรรย์ใจอย่างนะครับแต่ก็อ่าถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีก็ขึ้นมาบะตกเนาะมาถึงนี่ก็ตกลงพอดีก็ จุ่มเย็นดีแล้วก็ตะกี้ตกนักนะครับแต่ตอนนี้หยุดไปละถึงมาถ่ายคลิปให้ดูครับ ครับตรงนี้เป็นซุ้มนะครับสร้างมาครับใหญ่มากนะครับ ซุ้มทางเข้าวัดนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับพระบาทสี่รอยอยู่ข้างบนนะครับผม ครับก็ตอนนี้ไม่ได้เตรียมดอกไม้มานะครับก็แต่ข้างบนครับเพิ่นมีดอกไม้นะ คือบูชานะครับชุดละกี่บาทครับ
ชุดละซาวบาทเจ้า
ชุดละ ชุดละสามบาทนะครับสามารถมาบูชาที่แม่ได้นอครับ ครับเอามาบูชาพระครับ ชุดละสามบาทครับผม ครับแล้วก็อาจารย์ก็มาถึงนะครับอ่าตำนานพระพุทธบาทสี่รอยนะครับตามตำนานอาจารย์จะเล่าให้ฟังย่อๆนะครับพระพุทธบาทสี่รอยเนี่ยถึง ทำไมถึงห้องว่าสี่รอยนะครับ อ่าก็คือว่าในสมัยอ่า พระพุทธเจ้านะครับได้เสด็จมาที่นี่ครับแล้วก็มาเพ่งเล็งดูอ่าจุดบริเวณตรงพระบาทตรงนี้มันมีพระบาท ก่อนหน้าหันอยู่สามพระบาทแล้วอ่าก็คือพระบาทของ อ่าพระกุกุสันโธพระโกนากามโนพระพุทธกัสสโปครับแล้วพระพุทธเจ้าก็เล็งหันว่า พระบาทตรงนี้ก็คือว่าน่าจะมี พระศรีอริยเมตไตรมาประทับรอยแหมครับก็คือพระพุทธบาท พระพุทธเจ้าก็เลยประทับไปแหม แหมพระบาทหนึ่งก็เป็นพระพุทธบาทสี่รอยครับก็ แหมห้าพันปีนะครับพระพุทธบาทพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาประทับ หาให้เป็น พระบาทพระบาทเดียวนะครับประทับปิดเลยครับก็ข้างบนจะมีพระบาทนะครับเป็นสี่รอยซ้อนซ้อนซ้อนกันขึ้นมาครับผมตามประวัติก็ เป็นห้องว่า อ่า แล้วก็ พระพระบาท อ่าลังลังเยว อ่าหรือว่าพระบาทลังลุงครับ ตามตำนานเดี๋ยวจะถ่ายไว้ให้ดูแล้วก็ค่อยไปอ่านกันเองนะครับเนาะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายด้านบนให้ดูครับผม ครับตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงตรงรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ ครับจุดเนี่ยครับเป็นจุดที่ เป็นรอยพระพุทธบาทอ่าเราจะสังเกตดูนะครับ จะบ่เหมือนรอยพระพุทธบาท ปกติทั่วไปที่เราเห็นนะครับ จะมีฝ่าพระบาทและจะมีอ่ารอยลงไป ที่นิ้ว อ่า ครับรอยนิ้วเท้าพระพุทธบาทเนาะแต่อันนี้ก็คืออาจะมีรอยประทับรอยแรกรอยที่สองรอยที่สามรอยที่สี่ ครับ จะเป็นชั้นชั้นเนาะครับเนาะ อ่าเสมอเหมือนว่า ชั้นที่หนึ่งอ่าเป็นของพระกุกุสันโธ ชั้นที่สองเป็นชั้นของพระโกนากมโน ชั้นที่สาม เป็นของพระพุทธกัสสโป ชั้นที่สี่เป็นของ พระสมณโคดมบรมครูนะครับเนาะ ครับ ใหญ่ใหญ่ด้วยนะครับ ใหญ่ ยาวอ่าประมาณ อ่าประมาณสิบ สิบกว่าเมตรนะครับเนาะอาจารย์ก็บ่ได้อ่านตามประวัตินะครับ แต่ดูดูมองมองแล้วเทียบดูครับประมาณสิบกว่าเมตร เป็นรอยพระบาทที่ใหญ่นะครับ ครับผม อันนี้เป็นตรงบริเวณ ทางทางปลายนิ้วนะครับ ครับ ก็จะลึก ลึกลันกันลงไปครับ ครับ ครับผม ครับขึ้นมาตรงนี้ก็จะเจอนะ คำนี้นะครับ แม่หญิงเอาผัวพ่อจายออกลูก ครับฮือไปแปลความความหมายคนเดียวนะครับเนอะ ครับ หมายความว่าจะใดก็ คิดกันเอานะครับเนาะ อันนี้ก็มีคำคมเหมือนกันทาง ฝั่งนี้ เป็นว่าใด แห้งสามตัวลง บ้านหนองสีแจง อันนี้เพิ่นบอกว่าแห้ง สามตัวลง บ้านหนองสีแจง ครับผมอันนี้ต้นลูกพลับนะครับใครที่บ่เคยเห็นนะครับ มันเป็นแบบนี้เองนะครับที่เฮากินกันนะครับ ครับต้นลูกพลับนะครับที่อันเปิ้นขนาดนี้เปิ้น อันเปิ้นปล่อยให้เน่าครับเปิ้นบ่กินกันครับ <laughs> แต่แท้จริงอะครับเปิ้นจะบ่เก็บให้มันสุกเนี่ยนะครับที่หั่นนะครับแล้วเปิ้นจะเอาไปใส่ในถุงไว้ อ่าเอาใส่ในถุงไว้แล้วก็เอาเหมือนกับเอาอบไว้ครับเนาะแล้วเปิ้นเอาไปขายแล้วก็สองสามวันเฮาก็อ่ากินได้นะครับเนาะ ครับ ก็แนะนำสถานที่ครับอ่า <coughs> วัดพระบาทสี่รอยครับ อยู่ในเขตแม่ริมครับ จังหวัดเชียงใหม่ครับ ใครที่แสวงบุญที่ชื่นชอบ การเดินทางครับท่องเที่ยวสายบุญครับ ก็แนะนำเลยครับผม อ่ามากราบสักการะบูชานะครับเนาะอ่าสถานที่อ่าพระบาทสี่รอยครับ เดินทางจากเชียงใหม่มาก็ชั่วโมงกว่าๆครับอ่าแต่ทางขึ้นน่ะอ่าค่อนข้างแคบหน่อยครับ ถ้าอยากให้ดีก็ใช้มอเตอร์ไซค์ครับผมอ่าจะสะดวกกว่าเนาะครับมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาครับ